ในไลฟ์ Litle Miracle ตอนนี้ เอมี่มีเนื้องอกในสมอง เอมิลี่ซ่อมแซมดวงตา ลินซี่เข้าห้องฉุกเฉิน และเดวิดปลูกถ่ายไต
ตอนนี้ผมมีเวลาแค่6 วันก่อนเปลี่ยนไต และ ผมกลัวนิดหน่อยครับ
เดวิดเฮเซอร์อายุ 17 ปีทรมานจากโรคไตวายและจำเป็นต้องผ่าตัดเปลี่ยนไต บ๊อบพ่อของเขาทดสอบความเข้ากันของเนื้อเยื่อและได้รับคำอนุมัติเบื้องต้นให้บริจาคไตได้ มันอยู่ในแฟ้มที่เขียนว่าปลูกถ่ายนะครับ การผ่าตัดปลูกถ่ายมีความเสี่ยงสูงทั้งผู้ให้และผู้รับบริจาค ถ้ามองจากคนนอกแล้วถ้าคุณไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เหมือนกับเรา มันอาจเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยาก แต่จริงๆแล้วมันง่ายมากครับ ผมบอกพ่อแม่คนอื่นๆว่า เมื่ออยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ก็ไม่ต้องคิดมาก มันง่ายมากเลย ผมรู้สึกโชคดีที่เข้ากันได้และ ผมช่วยเขาได้นะครับ วันนี้เดวิดกับพ่อของเขาจะตรวจเลือดครั้งสุดท้ายเพื่อยืนยันความเข้ากันได้และให้แน่ใจว่าปลอดภัยที่จะทำการผ่าตัดปลูกถ่าย
ฉันจะนับ1 ถึง 3โอเคนะ เอาละนับ3
ครับ
1 2 3เจ็บนิดนึงนะ เอาล่ะ
ตอนนี้ผมมีเวลาแค่6 วันก่อนเปลี่ยนไตและผมก็ กลัวนิดหน่อยครับ
ผลตรวจเลือดครั้งสุดท้ายจะพร้อมในอีก 2-3 วัน เอมี่ คอลลินส์อายุ 17 ปี ถูกวินิจฉัยว่ามีเนื้องอกในสมอง
ฉันปวดหลังปวดหัวขาฉันก็ชาบ่อยมากเลยค่ะ
เรารู้ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จริงตอนนั้นหมอตรวจอาการปวดหลังของเธอแต่ว่า บังเอิญพบเนื้องอกในสมองเราไม่รู้เลยว่าเธอมีนะคะ
เพื่อนๆของฉัน ตกใจ ยิ่งกว่าฉันอีกนะคะ
เพื่อนลูกคนหนึ่งบอกว่าเขาจะต้องโกนหัวของเขาด้วย
เพื่อนๆบอกว่าถ้าฉันหัวโล้นพวกเขาก็จะโล้นด้วยฉันเกือบอยากโกนเพราะอยากเห็นแล้วล่ะค่ะ
เอมี่ต้องผ่าตัดเอาเนื้องอกออกและเดินทางจากบ้านในออนทาริโอตอนเหนือไปยังโรงพยาบาลเด็ก แค่2 วันก็กลับบ้านได้แล้วใช่ไหม
เช้าสุดวันเสาร์ค่ะ
เขาบอก10 วัน
เขาบอกว่า2 ถึง <laughs> 10 วันนะคะพ่อ
การผ่าตัดนี้ยากเพราะเนื้องอกอยู่ใกล้บริเวณที่ควบคุมการเคลื่อนไหวซีกซ้ายของเอมี่และจนกว่าจะเอาออกหมอจะไม่รู้ว่ามันจะเป็นมะเร็งที่ลุกลามในอนาคตหรือไม่ เชิญนั่งเลยครับ เดี๋ยวหมอมา
สวัสดีเอมี่สบายดีไหมวันนี้เราจะตรวจสอบก้อนเนื้อตัวปัญหาของเธอนะ เธอปวดหัวไม่ค่อยสบาย รู้สึกแปลกๆเราคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเนื้องอก ปัญหาคือตำแหน่งของมันในสมองเพราะดูเหมือนว่ามันจะอยู่ใกล้ส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวขาซ้ายของเธอ เราคิดว่า จุดเดียวที่น่าห่วงหรือเสี่ยงที่เธอจำเป็นต้องรู้ หมอบอกพ่อแม่ของเธอแล้วคือขาซ้ายก็ จะอ่อนแรงระหว่างผ่าตัดหมอตั้งใจจะเอาเนื้องอกส่วนเล็กๆให้ พยาธิแพทย์ตรวจดู โอเคนะ
ครอบครัวเอมี่พาเธอไปที่ห้องรอผ่าตัด
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ฉันรู้สึกดีขึ้นค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
จนกว่าเดวิดจะได้ไตใหม่เขาต้องทำการฟอกไตเพื่อล้างสารพิษออกจากเลือดถ้าทุกอย่างเรียบร้อยดีการปลูกถ่ายจะเริ่มตามกำหนดใน5 วัน
หมออยากรู้ว่าเธอมีคำถามอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ เห็นว่าเธอกังวลแล้วก็หลับไม่สบายในคืนก่อนผ่าตัดนะมีอะไรจะบอกไหม
ก็มีฮะคือตอนเช้าผมจะตื่นเต้นมากแบบครั้งก่อนที่มาทำเนี่ย ขาผมสั่นจนหล่นจากโต๊ะเลยฮะ
และเธออยากจะได้อะไรที่จะทำให้หลับสบายมากขึ้นไหม
ก็อยากเหมือนกันนะ
ไว้คุยกันเรื่องนั้นอีกทีวันจันทร์นะจ๊ะเป็นไงบ้างคะ
ผมสบายดี เรายิ่งกังวลแน่นอนแต่ผมแปลกใจที่จริงผมคิดว่าเราเนี่ยใจเย็นกัน ในตอนนี้ แต่วันจันทร์จะเป็นอีกอย่างครับ
คุณเคยอยู่ค้างคืนไหมคะ
ไม่เคยครับ ไม่เคยมีใครผ่าตัดมาก่อนเลย
เขาไม่เคยเจ็บป่วยอะไรค่ะ
ครับ
รู้ไหมว่าคุณพ่อต้องไปก่อนนะคะ
รู้ฮะ
แล้วค่อยถึงตาเธอตอนเช้าก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเพราะว่าต้องอยู่คนละที่ในโรงพยาบาลนะจ๊ะ
ที่เราต้องได้ยินวันนี้คือผลการตรวจความเข้ากันได้เมื่อวานเป็นบวก นั่นก็ คืออุปสรรค สุดท้าย ที่แปลว่าผ่าตัดวันอังคารแน่นอนครับ
มีความสุขกับวันหยุดนะจ๊ะแล้วเจอกันวันจันทร์จ้ะ
ครับ ได้เลยครับ
เอมี่รอถูกนำตัวไปห้องผ่าตัดเพื่อผ่าตัดสมอง
ฉันทาเนียวิสัญญีแพทย์ค่ะยินดีที่รู้จักนะคะเอมี่ใช่ไหมหวัดดีค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะคุณแม่ใช่ไหมคะหวัดดีค่ะ เราจะออกไปทางนั้นแล้วก็วางยาสลบในห้องกันนะคะ
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะโอเคนะ
อืม โอ้
ไม่เป็นไรนะจ๊ะ
ค่ะ
โอเค
อีก 2 นาทีเจอกันนะ
ทางนี้ค่ะ
มาโอ้
อืม
มา
ไม่ต้องห่วงนะคะ
สบายใจได้นะ
เชิญค่ะ
เออฉันไปนะคะ
โชคดีนะ
ทางนี้ค่ะ
ทางไหนล่ะคะ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
ทางไหนอ๋อค่ะ
นี่คือห้องของเรานะคะเป็นห้องที่ดีมากเลย
อ๋อในนี้เหรอคะ
ใช่ อ่ะ เข้ามาสิคะเอามาด้านนี้เลยค่ะเชิญค่ะทางนี้ค่ะ
โอเคเราพร้อมละ ตอนนี้เรากำลังกรีดหนังศีรษะอยู่ หลายชั้นเลยนะครับ แล้ว ต้องผ่าเปิดมากกว่านี้ จับหนังที่ผมกรีดแล้วก็จับเอาไว้แบบนั้น อย่างนั้นนะครับ ดีมากผมจะเช็ดกะโหลกให้สะอาด ที่คุณเห็นนี่คือกะโหลกนะฮะ เห็นไหมครับ ที่มาจากเนื้องอก มีเส้นเลือดดำเส้นใหญ่ อยู่ตรงนี้ที่เราต้องระวังให้มากนะ นี่อาจจะเป็น รูใหญ่ได้เห็นไหมครับ เราจะต้องระวังให้ดีครับ ถ้าเส้นเลือดเสียหายอาจทำให้เลือดออกไม่หยุดได้ ผลตรวจของพ่อและเดวิดเข้ากันได้การปลูกถ่ายจะเริ่มในอีก 24 ชั่วโมง
ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ก็ มีนิดหน่อยฮะ
นิดหน่อยนะ
ฮะ
โอเค
ตื่นเต้นนะ <laughs> ก็มีบ้างฮะกลัวๆนิดๆฮะ การผ่าตัดคุณเนี่ยอาจจะยากกว่าการผ่าตัดเขานะครับบ๊อบ
อ๋อ อ๋อครับ
เพราะว่าจุดที่ต้องผ่านั้นน่ะมันก็เผอิญอยู่ใต้ซี่โครงพอดีเลยครับและทุกครั้งที่หายใจเนี่ยคุณก็จะนึกถึงมันด้วยนะครับบ๊อบ
ครับ ได้ครับ โอเคครับ
ว่าไงเดวิด พร้อมผจญภัยกันหรือยังฮะว่าไงครับเธออาจจะต้องเข้าห้องฉุกเฉินหลังผ่าตัดนะรู้ไหมแต่แค่วันเดียวเท่านั้นเองเธอก็จะได้กลับมาห้องนี้ในเช้าวันถัดไปและพอเธอตื่นมาเธอน่าจะรู้สึกสบายตัวพ่อเธอจะลำบากกว่าเธอเธอจะสบายกว่าพ่อเธอตั้งเยอะเลยนะรู้ไหมผมว่าพ่อคงทนเจ็บไม่ไหวแน่ฮะพ่อเขาคือค่อนข้างจะ ขวัญอ่อนนะฮะ
<laughs> อืม เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอ่า
เอาละงั้นเจอกันพรุ่งนี้เช้านะ
อ๋อขอบคุณครับหมอ
พรุ่งนี้อย่าลืมล่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับแล้วเจอกันครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ
เหมือนว่าเราแข่งกันนะ เขาเป็นแฟนทีมลีฟ ผมเป็นแฟนทีมมอนทรีออลแคนาเดียน เราก็หยอกกันแบบนี้เป็นปกติ จะได้รู้กันว่าใครจะชนะสแตนลีย์ครับ